สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมมิวและโซทีวีครับ วันนี้มาพบกับผมในเกม Minecraft เซิร์ฟบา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 ครับ เดี๋ยว ชื่อเซิร์ฟอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่น คนที่ชื่อซูเปอร์อะไรนี่ก็คือแอดนะครับ ส่วนคนที่อยู่ในทอล์กทอล์กนี่ก็คือเขาชื่อว่าอะไรนะ ทีม เออ ทีม ทีม
เออใช่ครับผม
วันนี้ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟ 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 เนี่ยแหละ เออ โอเค มาเริ่มเลยแล้วกันนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มครับผมอาหารหมด
ผมเอาของ ผมไปเอาของแป๊บนึงนะครับ
อาหารอาหารหมดว่ะ
อาหารหมดเหรอ ผมก็ไม่มีอาหารเลยว่ะ
เออ วิ่งไม่ได้ด้วยอืม
เอ้ย จุ๊บ
ให้สองบีค่ะ
ไปเลย ไปเลย วิววิวเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอาชีวิตรอดจากฝูงห่าซอมบี้ ฝูงห่าซอมบี้
เอ้ยไม่ไปแคส ไม่ไม่ไป cast เซิร์ฟนี่เหรอเซิร์ฟไออีกเซิร์ฟนึงอ่ะ
อ๋อ เซิร์ฟนั้นยังไม่ cast ครับ โอเค
ยิงหน่อยยิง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 เราให้ตายดิ
ไม่ มันเปลืองกระสุนเว้ย
เออตีมันก็ได้วะเออนั่นแหละ
นี่ มันถืออะไรมาหาเราไม่รู้ ซอมบี้ถือปืนครับคุณ ไม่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  ผม cast รถไฟ คิดบ้างดิว่าผม cast อ้าผมยังไม่อยากตายโชว์นะไฟ
เฮ้ยแล้วมันกินเบียร์ได้ปะวะ เฮ้ยไป cast เซิร์ฟอีกเซิร์ฟนึงเธอ
ตาย อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวออกกันเลยหน้าก่อนได้ปะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แล้วมาแล้วมาไปที่
ออกก่อน อ่า นะครับ ก็ ตอนนี้เราจะ cast กันแบบรัวๆเลยนะ เอา ตอนนี้ซึ่งไม่มีอะไรเลยติดตัวเลย อ่า วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ มาเล่นเป็นแบบอย่าง แบบอย่าง
นาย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 
ฮะฮะ
อยู่ไหน แคสไปต่อเลย
โอเค ได้ โอเคนะครับ เราจะมาแคสแบบจริงๆจังๆแล้ว
เออถ้าบ้านผมก็ก็ขอโทษนะนะคะ
ใช่ครับ พอดีว่าไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ส่วนตัวเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเสียงทีวีเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค
ครับผม
มา เริ่มเลยครับ มาฝูงห่าทรงบงซอมบี้ จะฆ่าให้หมดเลย รู้จักครับเปล่า มิวผู้ฆ่าซอมบี้อ่ะ รู้จักครับเปล่า
มิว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 ครับ มิว
โอ้ shit man
ชื่อมิวใช่ไหมครับ
ตอนนี้มีมี resource pack นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงนะครับ ก็แยกกันเลย ไม่ได้ลง resource pack ก็คือลงลงแต่ว่าลงของเซิร์ฟอื่นนะครับ ถ้าเกิดแอดดูเซิร์ฟนี้ก็ช่วยลดปริมาณซอมบี้นิดนึงนะฮะ ก็คือมันเยอะมาก มันเยอะเกินนะครับแป๊บนึงนะครับ ใครทักอะไรมา แป๊บนึงนะครับ
มิวมิวมิว
ฮะฮะ
แอดขี้โกงเอสเลเอสเลเวลหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่ง
ใช่ ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกครับ ถ้าเกิดก็คือฆ่าคนเอาชีวิตรอด โอ้ยไอไอเด็กน้อยไอเด็กน้อยค้าง เอื้อ ผมตายแล้วจ้า
เราไปหาไม่ได้ด้วย
นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปแล้ว สวัสดี